สัญญาณคอมหาย
น่าจะอมชมพูน่าจะแบบมีความแบบกลูต้าอมชมพูเพราะมันจะเน้นขาวแล้วใสแบบอมชมพูแม่หนูสั่งซื้อแล้วนะแม่สะดุดแล้วแม่สั่งซื้อแล้วแม่แพทพ่อพีมะม่วงทานได้40วันเลยตะกร้าหนึ่ง
ครับ
ตะกร้าหนึ่งทานได้40วันเลยค่ะ
สัญญาณคอมหาย
สัญญาณไม่ดีไงแต่ของแม่โอเค
Wi-Fi ใช่
ใช่รอพี่เลสนะแม่รอได้เลย
อีกแป๊บเดียวครับ
โดนแม่กับพ่อตกแล้วเนี่ยตะกร้าหนึ่งขอเป็น14ปีขึ้นไปกินได้เลยแม่ถ้าเป็น800,000อะยอมใจกอดกันได้ไหมอ่ะได้เดี๋ยวรอพี่เลสลงมาพอดีพี่เลสไม่ค้างแม่กระตุกหน่อยๆสัญญาณแม่กระตุกนิดๆใช่ไหม
แต่ต้องเอา Wi-Fi ออกไหม
สัญญาณตอนนี้ไม่กระตุกแล้วเนอะแม่เนาะ
โอเค
พ่อหล่อจังแม่กินมะม่วงด้วยแม่กินไปแล้วแม่
ขอบคุณครับ
พ่อมันเปรี้ยว
เปรี้ยว นานแล้วบีบมะนาวใส่ไปนิดเดียว
เพิ่งรู้ตัวว่าจริงๆอะชอบกินเปรี้ยวแต่ยกเว้นมะม่วงไม่กินเปรี้ยว
ต้องมะม่วงมันเนาะ
โอ้ไม่ค้างแม่ตัวนี้ตะกร้าหนึ่งคือ1แถม1ได้2กระปุกกินได้40วัน
ครับ
กินได้40วันพ่อหล่อมากพ่อ หอมแม่ไปประมาณ10กว่าทีละ10กว่าทีละตะกร้า3ทำยังไงปัก ได้3กล่องนะเซตหนึ่ง290 1กล่องมี 10 ซอง10
ปักขึ้นมาแล้ว
20 30 30ซองกินได้30วันหนูขอให้แม่แค่กินวันละ1 ซอง
10 20 1 ซองครับตอนท้องว่าง
1 ซองตอนท้องว่างเท่านั้นแล้วจบ
10 20 30 40 10 20 30 40
จริงๆ ตัวนี้บอกเลยว่ากินแล้วดีมากๆตอนนี้ตะกร้า1 2 3ฮอตทั้ง3 ตะกร้า
ฮอตหมดเลย3ตะกร้าเลย
อยากให้รวบให้ทันนะแม่นะหัวใจคือตอนนี้800,000แล้
800,000 แล
ว้แต่พี่เลสยังไม่ลงมาเลย
ว กอดกันเหรอ
งั้นเอางี้ได้ไหมขอ1,000,000ไปเลยพี่เลสลงมาพอดีจะได้กอดกันไปเลย3คนแม่
แล้วถ้า 800,000
800,000แล้วเร็วมากเลย
กอด 2คนล้านหนึ่งกอด3คน
ได้ไหมล่ะ
ก็เนี่ย800,000กอด2คนล้านหนึ่งกอด3คน
โอ้แต่ละ
เอา
ตะกร้าหนึ่งเลยแม่อุ๊ยนี่เขาตอบใช่กันใหญ่เลยตะกร้าหนึ่งจะ600แล้วแม่รวบได้เลยก่อนของหมด
คัชมัน
1แถม1แม่จ๋า1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่ตัวนี้คือผิว
ครับ
มีทั้งกูต้ามีทั้งคอลลาเจนเพราะฉะนั้นที่ผิวที่แม่จะได้ไปคือเป็นผิวที่อิ่มน้ำฟูมีไฮยาผิวเด้งที่สำคัญผิวจะสว่างด้วยและกันแดดได้ด้วยเพราะหนูใส่ blush orange ด้วยค่ะ
ไอ้จ๊ะ รักจังเลย รักจังเลย
ตะกร้าหนึ่ง ตะกร้าหนึ่งตะกร้าหนึ่ง
ปักให้แล้วครับตะกร้าหนึ่งครับ มีความสุข มีความสุขจังเลย
ตะกร้าหนึ่งเลย1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่จ้า200กรัม
200 กรัม
กินยาวๆได้กี่วันสิพ่อพูดสิ
40 วันครับผม
จริงหรือเปล่า
จริงสิจ๊ะ
40วันอะสรุปยังไงอะเขาจ้างแล้วใช่ป่ะ
เขาจะจ้างแต่ว่า
ฮัลโหล
เออ
อ๋อแม่จะฟังเลยเหรอ
เออทำไมอ่ะ
อ๋อแต่ว่าเขา
คุ้ม
แบบมันมีสองประเด็นไงเรื่องนี้กับเรื่องนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งอ่ะถ้าเขารู้สึกว่า
คุ้มมาก
ถ้ามันยังพูดได้ไม่เต็มอ่ะ
100 กรัม แถม100 กรัมนะครับ
เขาก็อาจจะแบบรอก่อนแต่หนูก็บอกว่าเออแบบว่า
390แม่กั้นหายใจเลยเหรอ
ถ้าไปอ่ะก็ขายลูกค้าให้ด้วยนะไม่ใช่แบบว่า
เขิน
เออให้ไป
เข้าใจปะ
เออ รักกันแบบนี้เป็นนานๆนะแม่แม่ก็หายใจ
ทำไมกั้นหายใจทำไมอ่ะ
แต่มึง
ทำไมอ่ะ
ตัวเขาไม่เหม็นนะ
ปะ
เออจะ600แล้วเร็วๆเข้าพ่อ
ครับจะ600 แล้วปักขึ้นมาอีก
เฮ้ยตะกร้าหนึ่งมันดีมากผสมกันได้อันนี้คือจริงๆตั้งใจทำมาไว้ให้ผสมกันแม่
ใช่
อันนี้คือความตั้งใจของผู้ผลิต รองเท้าใช่ไหมคะเอาแต่รองเท้าไปก็ได้ลูกไม่ต้องถือถุงถุงใหญ่จะครับถุงใหญ่จะเท่าตัวนี้ลินแล้วอะ รองเท้าสวยไหมลูก เอ๊ะก็เป็นที่แม่อยากได้เหมือนกันแต่ไม่มีไซส์ สรุป
กูก็แจ้งมึงก่อนเขาแบบอยากให้มึงพูดที่
อร่อย
อร่อยไหมล่ะ
ไปลูกระวังฝนนะลูก
ให้มึงพูด
ไปได้เหรอนี่ฝนยังตกกระปิบกระปอยอยู่เลยนะ
เจอนักข่าวไม่เต็มปาก
540 ได้พ่อไม่มีผลละ
โอเค
547แล้วว่ะ
อุ้ยจะ600แล้วจะ
นิลินน่ารักนี่นิลินมาโชว์วันนี้แม่ซื้อชุดนี้ให้เขาที่ H&M มาโชว์หน่อยลูก นี่สำหรับใส่คริสต์มาสค่ะเห็นไหม
คุยแซ่บอะก็คือ
แม่ซื้อให้ใช่ไหมคะ
เรื่องที่มันเพิ่ง
ชุดซานตาคลอส
อย่างนี้สั่งแล้วแม่พี่พีน่ารักเอฟไอ้นี่ได้ไหมคะน้ำปลาหวาน
รายละเอียด
จะล้านแล้วแม่เนี่ยลูกชายยังไม่ลงมาเลย
บ้านใหม่เลยครับบ้านใหม่
จะ600ละจะ600นะไอ้ตะกร้าหนึ่งอะ
อยากให้มึงมาเล่า
จะ600แล้วนะ สวัสดีค่ะคุณหมอชานงอยากข่าวเพราะพี่ปักตะกร้าหนึ่งให้พี่ๆไปเลย
ปักขึ้นมาให้แล้วครับผม
ปักให้พี่ๆไปเลยตกนตะกร้าหนึ่ง
ปักขึ้นมาเรียบร้อยครับผม
เอออ่ะน้องนับมาหน่อย
How's your what did he say?
จะ 400เสร็จแล้วแม่ ชอบตอนคุณพีพูดภาษาอังกฤษ
พี่พลอยยังไม่มาเลยครับ
What did he say? I didn't see that one.
เรียน
อะไรอ่ะ
เรียนพิเศษไปหาเพื่อน
How do what?
I don't know
Going up, going up. Keep going up. Howdy, how's your day going?
เรน่าไปบ้าน แล้ว
Yeah, it's been going pretty good, pretty great so far.
พี่เอาไปใส่ถุงให้ นางรับหน่อยถุงสีดำ ขอบคุณค่ะ
Would you explain about the 8 ingredients they put in?
กินแล้วดี
Okay, let me say, so you've got collagen dipeptide,
เออ
pomegranate,
ถุงดำอยู่โน่นปะ
red raspberry,
อยู่ข้างๆเจ๊เต่าปะ
strawberry, L-glutathione, blood orange extract, cranberry, acerola cherry,
นี่
astragalus,
รักแร้แม่แพทอยู่ตะกร้าเท่าไหร่นะ
ตะกร้า7ครับ
7
7, white tomato,
อันนี้ไม่รู้เลยลุงไงว่าใช้ของปลอมอาจจะขาวก็ได้แม่
white jelly mushroom,
เอาจริงๆนับก็พูดภาษาอังกฤษได้
grape, hematococcus,
accent ดีเลย
zinc. Well, just 8 ingredients.
แพทแปลหน่อย
It's got a lot.